สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ทางรายการ Youth with You Season สาม นะคะ ได้ปล่อยเพลงธีมของรายการออกมาอย่างเพลง We Rock ออกมาเนี่ยทำให้เป็นกระแสการพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางเลยนะคะสำหรับพี่เหลียงเซินของเราที่ไม่ได้เต้นอยู่ในคลาส A อันนี้แอดก็ดูแปลกใจไม่น้อยนะคะ เพราะว่าเปิดเพลงมาเนี่ยเราจะเห็นหลัวอี้โจนะ น้องโทนี่ ซุนอิงห้าว อาจารย์หลิวจิ้น ต้วนซิงซิง เหลียนเหวยเหวย ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเขาคือเด็กฝึกที่อยู่ในคลาส A นะคะ แต่ในการเต้นกลุ่มนี้แอดยังแอบเห็นว่าที่มีเพิ่มมาเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่ม A นะคะ ก็มีซุนอี้หังแล้วก็หลิวกวนโย่ด้วย ซึ่งทั้งสองคนนี้เขาไม่ได้อยู่ในคลาส A แต่แอดมินก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าเขาได้เลื่อนขึ้นมาในคลาส A หรือเปล่า เพราะว่าจากการดูเมื่อวานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกนะคะ คือทางรายการเขาก็ยังไม่ได้เฉลยนะคะ ว่ามีใครที่ขึ้นมาคลาส A บ้าง และใครที่ตกไปบ้างนะคะ แต่ที่แอดแปลกใจก็คือพี่เหลียงเซินของเราเนี่ยทำไมถึงตกไปเต้นในกลุ่มคลาส B นะคะ คือค่อนข้างงงเหมือนกันว่าตกไปตอนไหนแล้วก็ตกไปได้อย่างไร และเมื่อวานนี้เนี่ยการแสดงของพี่เหลียงเซินก็ดีมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะได้อันดับสามนะ แต่ก็ได้รับคำชมจากเหล่าสื่ออย่างมากมายเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอดมินก็ไปอ่านคอมเมนต์จาก เอฟ ซี จากต่างประเทศนะคะ ที่เขาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะแอดมินก็จะตัดมาบางช่วงบางตอนนะ อย่างเช่นความเห็นแรกเนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกแปลกใจมากที่เหลียงเซินไม่ได้อยู่ในกลุ่มเต้นคลาส A แต่เขาก็ยังคงโดดเด่นอยู่ดีความเห็นที่สองนะคะก็จะบอกว่าการเต้นของเหลียงเซินยังไม่สามารถอยู่ในกลุ่มคลาส A ความเห็นที่สามก็บอกว่าเหลียงเซินเป็นเด็กฝึกอันดับต้นๆที่ฉันเชียร์แต่เมื่อดูใน fancam ก็เห็นด้วยว่าการเต้นของเขายังไม่ไปถึงคลาส A แต่ยังไงก็จะสนับสนุนเขาจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ความเห็นที่สี่นะคะอ่ะความเห็นนี้นะคะเขาบอกว่าฉันคิดว่าบางทีธีมของเพลงอาจจะเป็นแนวที่ไม่ถนัดสำหรับเหลียงเซิน และเหลียงเซินมักจะมีปัญหาเรื่องการจำท่าเต้นในระยะเวลาที่จำกัด อ่ะอีกสักความเห็นหนึ่งนะคะเขาบอกว่าการเต้นเพลงนี้ยากมากๆขนาดลิซ่าเองยังเอ่ยปากว่าเป็นเพลงที่ยากและเหนื่อยมากๆซึ่งคิดว่าคนที่ไม่ได้เต้นประจำทำได้ยากแล้วนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะสำหรับการแสดงความคิดเห็นนะของพี่เหลียงเซินของเรานะคะในกรณีที่ไม่ได้เต้นอยู่ในกลุ่มเต้นของคลาส A ในเพลง We Rock นะ แต่เท่าที่แอดดูแอดรู้สึกว่าเพลงนี้เต้นยากนะคะทุกคนเพราะว่ามัน movement อยู่ตลอดเวลาเลยขนาดเหล่าซือลิซ่าเนี่ยยังออกปากเลยว่าเพลงนี้ยากแล้วก็ต้องใช้พลังมากจริงๆนะคะในการเต้นเพลงนี้แล้วแอดมินก็คิดว่าพี่เหลียงเซินของเราเนี่ยคือเขาไม่ได้มาสายแดนร้อยเปอร์เซ็นต์จะให้เขาเต้นแบบปรมาจารย์การเต้นอย่างอาจารย์หลิวจิ้นหลัวอี้โจน้องโทนี่หรือแม้แต่กระทั่งซุนอี้หังนะคะที่เขาเต้นมาเนี่ยถึงเจ็ดปีเนี่ยแอดมินก็คิดว่ามันก็น่าจะมีความยากลำบากสำหรับพี่เหลียงเซินของเรานะคะ แต่ใดๆนะคะแอดมินเชื่อว่า อี พี หน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะคะ ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้พี่เหลียงเซินของเราเนี่ยไม่สามารถเต้นเพลง We Rock นะในกลุ่ม Class A ที่เป็นกลุ่ม center ของทีมได้นะคะ และแอดมินฝากเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดโหวตให้พี่เหลียงเซินกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ